สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมวันนี้ชัดๆสั้นๆเลยนะครับผมก็คือการทำสติ๊กเกอร์นะครับผมรถซิ่งนะครับผมอย่างนี้เลยนะครับผม ไม่ลำไรนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มต้นมาที่เมนูไฟล์นะครับผม New นะครับ New งานใหม่ขึ้นมานะครับ สำหรับขนาดนะครับผมจะกำหนดเป็น 1024 x 784 นี่แหละนะครับผม Resolution เดี๋ยวผมกำหนดเยอะๆหน่อยนะ300 ไปเลยนะครับชัดๆไปเลยนะครับ ส่วนสีนะครับ Color Mode ตรงนี้นิดนึงนะครับผม RGB Color เนี่ยเหมาะสำหรับงานกราฟิกที่แสดงผลบนหน้าจอนะครับผม ส่วนถ้าเราจะเอาไปปริ้นผ่านเครื่องพิมพ์เครื่องปริ้นเนี่ยแนะนำให้กำหนดเป็น CMYK นะครับผมปึ๊บ พื้นหลังนะครับ Background นะครับผมจะกำหนดเป็นสีดำนะครับเพื่อให้สติ๊กเกอร์เราเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยมันเห็นเด่นชัดนะครับพื้นหลังมืดๆเนี่ยก็เข้ากับพวกฟิล์มรถยนต์อะไรอย่างนี้นะครับสติ๊กเกอร์สีเราเนี่ยมันก็จะเด่นนะครับทีนี้ผมกด create เลยนะครับผมปึ๊บ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เรามาปรับตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนจะได้มี workspace มีพื้นที่การทำงานที่เหมือนกันนะครับเมนูเราของเราเนี่ยของผมกับของทุกท่านเนี่ยจะได้เหมือนกันนะครับมาที่ Windows นะครับผม Workspace นะครับผม เป็น Painting ก็ได้นะครับกำหนดเป็น Painting นะครับ นี่นะครับพวกเมนูอะไรเนี่ยของเราเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับเริ่มต้นนะครับให้เรา ที่เราจะใช้บ่อยๆก็คือจะมี layer นะครับตรงนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเริ่มต้นเราพิมพ์ฟอนต์ของเราก่อนเลยนะครับมาที่เครื่องมือ tool ด้านซ้ายนะครับ Type Tool นี่นะครับ ลากเลยตีกรอบลากอย่างนี้ พิมพ์ ผมก็จะพิมพ์เป็นโคราซิ่งนะครับผม ฟอนต์ใหญ่ๆไปเลยนะครับผมคุมดำนะครับผมคุมดำลากดำอย่างนี้นะครับแล้วก็ปรับฟอนต์ ตอนนี้ฟอนต์ทุกท่านอาจจะไม่เหมือนผมนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สำหรับโหลดฟอนต์รถซิ่งนะครับไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับผม นี่ผมใช้ฟอนต์ SD Langver เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ เมื่อผมได้คำผมมาแล้วนะครับ ผมกดออกก่อนแน่นี่เห็นไหมฮะเราจะมี โคราชซิ่งอยู่นะครับผม ทีนี้ผมจะเปลี่ยนสีนะครับ ก็ตามใจฉันเลยนะครับผมอย่างเช่นผมต้องการเปลี่ยนสี ผมก็กดมาที่เครื่องมือ Type Tool ด้านซ้ายมืออีกทีหนึ่งนะตรงนี้นะครับผมก็ลาก คลิกก่อนหนึ่งครั้งนะครับแล้วผมก็คุมดำ ผมจะเอาสีคำว่าราดซิ่งเป็นสีเหลืองนะครับผมก็คุมดำนะครับแล้วผมก็มาเปลี่ยนสี กดแท็บพวก swatch อะไรตรงนี้นะครับผมเปิดสีขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับ ผมก็เอาสีเหลืองปึ๊บ คลิกสีเหลืองคลุมดำนะครับ แล้วก็มาคลิกสีเหลือง นี่ก็เปลี่ยนแล้วนะครับผม ทีนี้ผมอยากจะใส่ stroke ให้มันนะครับ ใส่ขอบสีขอบให้มันนะครับทำอย่างไรนะครับผม ผมก็มาที่เมนู layer ตรงนี้นะครับ layer ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เราคลิก layer นี้อยู่นะ layer ฟอนต์เราอยู่นะครับผมเรามาให้เรามาที่เมนูนี้นะครับเอฟเฟกตรงนี้นะครับนี่ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มาที่ Blending Option ตรงนี้นะครับ มาแล้ว ผมมาที่หัวข้อ stroke ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีสีอยู่ ตรงไซส์นี่คือความหนาของ stroke นะครับ ผมก็ลด ผมอยากได้เป็นสีดำ ผมจะทำขอบ 2 ชั้นนะ ขอบแรกเนี่ยผมจะเอาสีดำ มันจะกลืนไปกับพื้นหลังใช่ไหมครับ ไม่เห็นใช่ไหมครับ เรากดโอเคไปก่อนนะครับผม กดโอเคไปเลยนะครับปึ๊บ ทีนี้เราจะใส่อีกหนึ่งชั้นนะครับ ตรงนี้ดูดีๆนะครับ ตรงที่ Tool Layer ตรงนี้นะครับ มันจะมี Layer โคราชซิ่งของเรานะครับผม ให้เรากด Alternate นะครับ Alternate ก็คือปุ่มข้างๆ Space Bar เรานั่นแหละ กดค้างไว้นะครับผม กดค้างไว้นะครับ แล้วเราก็คลิกซ้ายนะครับ ลาก Layer โคราชซิ่งเนี่ยลงมาด้านล่างนะครับผม ปึ๊บ เราจะมี2 layer เห็นไหมฮะ layer ด้านบนกับด้านล่างนะครับ ด้านล่างคือ layer ที่โดนทับอยู่นะครับ เราจะมาแต่งใส่ stroke layer นี้นะครับผม layer ด้านล่างนะที่มันขึ้นมา Copy นะครับ ก็มาที่ Effect ปึ๊บ Blending Option เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลากหลบๆหน่อย โอเค ผมก็มาที่หัวข้อ stroke ผมก็จะเปลี่ยนสีก่อน เอาสีอะไรดี ลองเลือกสักอันก่อนนะครับ ยังไม่ปรากฏนะฮะ ให้เราปรับไซส์นะครับของ stroke เนี่ยขึ้นมา นี่เราก็จะได้แล้ว ทีนี้ผมอยากได้เป็นสีฟ้านะฮะ ผมก็เปิดสีขึ้นมา ผมมาดูสีตรงนี้ นี่ ผมเอาขนาดนี้แหละกำลังสวย นี่สัก10แล้วกัน 10 พิกเซลนะครับผม ผมก็กดโอเคนะครับ ได้คำโคราชซิ่งมาแล้วนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวผมใส่อีก ผมจะใส่ฟอนต์อีก ใส่ตัวหนังสืออีกนะครับ ผมก็มาที่เครื่องมือ tool ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับผม ลากเลยนะครับปึ๊บ ผมก็พิมพ์ รอยไถ สำหรับตัวที่2เนี่ยผมเอาน้อยๆก่อนหน่อยแล้วกัน นี่ สีนะครับ สีผมใส่เป็นสีเทา ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้มันจะเห็นว่ามันโดนทับอยู่นะครับ คำว่ารอยไถเรามันโดนทับอยู่ทำอย่างไรนะครับผมมาเปิด layer เหมือนเดิมนะครับ มันโดนทับเพราะว่า layer รอยไถเนี่ยมันอยู่ด้านล่างโคราชซิ่งเราก็คลิกซ้ายนะครับ layer รอยไถลากขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับปึ๊บนี่ก็ไม่โดนทับแล้วนะครับ ผมก็เหมือนเดิมนะครับผมจะใส่ stroke ให้มันนะครับผมก็คลิกที่ layer รอยไถก่อนนะครับแล้วก็มาคลิกเอฟเฟกตรงนี้นะครับผมปึ๊บ blending option เหมือนเดิมนะครับ ลากหลบๆหน่อยนะครับ ผมก็จะใส่ stroke ให้มัน เป็นสีดำแล้วกันนะครับปึ๊บ หนาไปนะครับหนาไปผมลดหน่อย สักประมาณนี้สักประมาณ5นะครับผมกดโอเคนะครับ ทีนี้อยากจะใส่อีกหนึ่งชั้นทำอย่างไรนะครับกด Alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็มาคลิกซ้ายที่ layer ที่เราจะ Copy มันนะครับเราก็ลากลงมา ปุ๊บจนมันเกิดเส้นตรงนี้นะครับ วางเลยนะครับปล่อยเมาส์ก่อนนะครับปุ๊บ จะได้ layer Copy เข้ามานะครับผมก็จะใส่เหมือนเดิมนะครับ Effect Blending Option นะครับ Stroke นะครับผมเพิ่มขนาดหน่อย เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีนะครับ สีไหนเข้าดูก่อน สีนี้เข้าไหมครับ เดี๋ยวผมหาสีก่อนนะ นี้เข้ากับด้านหลัง อย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ สีเดียวกับฟอนต์ เพิ่มขนาดหน่อย จัดไปนะครับเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับ การทำฟอนต์นะครับผมฟอนต์รถซิ่งนะครับติดท้ายกระบะติดท้ายรถซิ่งของเรานะครับผม อยากได้คำอื่นนะครับสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมออกแบบให้เดี๋ยวผม ทำให้ดูนะครับผมอยากได้ฟอนต์อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะหาวิธีมานำเสนอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับจะมีประโยชน์นะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผมอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ